แรงสคิด สกิดข่าว
องค์การเภสัชกรรมเตรียมจำหน่ายชุดตรวจโควิด-19 หรือว่า ATK ตามโครงการ ATK คุณภาพเพื่อสังคมไทย มาจำหน่ายให้ประชาชนในราคาแค่ 35 บาทต่อชุดกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้บ่าวพีมีเรื่องเกี่ยวกับชุดตรวจ ATK อีมาแลกับพี่น้องได้ฟังครับ องค์การเภสัชกรรมเตรียมจำหน่ายชุดตรวจโควิด-19 หรือว่า ATK ในโครงการ ATK คุณภาพเพื่อสังคมไทย ซึ่งเป็นชุดตรวจโควิด-19 แบบตรวจแอนติเจนด้วยตนเองได้เลยนะ โดยได้รับการขึ้นทะเบียนจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.ที่โมเรารู้จักครับ โดยจะจำหน่ายให้ประชาชนราคาแค่ 35 บาทต่อชุด มากถึงจำนวน 3 ล้านชุดครับ โดยจะเริ่มจำหน่ายในวันศุกร์ที่ 14 มกราคมนี้ครับ ผ่านร้านขายยาขององค์การเภสัชกรรมทั้ง 8 สาขา เฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ส่วนคนที่อยู่ต่างจังหวัดแบบบ่าวพีนะครับ สามารถสั่งออนไลน์ขององค์การเภสัชกรรม ได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 17 มกราคมเป็นต้นไป ทางเว็บไซต์ www.gpoplanet.com นอกจากนี้นะองค์การเภสัชกรรมยังได้เร่งจัดซื้อเพิ่มอีกตั้ง3,500,000 ชุด ซึ่งได้มีการเซ็นสัญญากับบริษัทผู้จัดจำหน่ายไปแล้วกันนะแล้วบริษัทก็จะเริ่มทยอยส่งมอบสัปดาห์ละ1 ล้านชุดครับบ่าวพี่ขอย้ำอีกหนหนึ่งนะสำหรับพี่น้องประชาชนที่สนใจ สามารถสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ออนไลน์ www.gpoplanet.com หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 1648 ครับฮันเน่โครงการดีๆเพื่อประชาชนพันนี้เห็นที่บ่าวพี่ ถึงอีไม่ได้พี่ส้มชื่อพอตัวเล็กนิดเดียวก็มีแล้วนะ1 จุด แต่บ่าวพี่ก็คิดว่าอีไปสั่งเพิ่มอีสักหลายๆจุดให้เสริมความมั่นใจให้กับบ่าวพี่เอง วันนี้บ่าวพี่ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ